สวัสดีครับ วันนี้ครูจะพาเรียนรู้วิชา การพัฒนาตนเองชุมชน สังคม สค สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่อง เป็นผู้นำ ผู้ตาม ในการจัดและขับเคลื่อนแผนพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม ผู้นำ ผู้ตามในการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนสังคม แผนพัฒนาชุมชนสังคม มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น เช่น แผนชุมชน แผนชุมชน พึ่งตนเอง แผนชีวิต แผนชีวิตชุมชน แผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเอง แผนแม่บทชุมชน แผนแม่บทชุมชนพึ่งตนเอง เป็นต้น แผนชุมชนคือ เครื่องมือพัฒนาชุมชนที่คนในชุมชนรวมตัวกันจัดทำขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนของตนเองให้เป็นไปตามสภาพปัญหา และความต้องการที่ชุมชนประสบอยู่ร่วมกัน โดยคนในชุมชนร่วมกันคิด ตัดสินใจ กำหนดแนวทาง และทำกิจกรรมการพัฒนาของชุมชนด้วยหลักการพึ่งตนเอง ตามศักยภาพ ภูมิปัญญา วิถีชีวิต วัฒนธรรม ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ในท้องถิ่นเป็นหลัก การจัดทำแผนพัฒนาชุมชนนั้น ผู้นำชุมชนจะต้องเป็นผู้ริเริ่มจัดทำโดยสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนดังนี้ หนึ่ง เตรียมความพร้อมทีมงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ทีมงานจัดทำแผน ผู้นำชุมชนร่วมกับทีมงานพัฒนาชุมชนระดับอำเภอเผยแพร่ความคิด สร้างความรู้ความเข้าใจแก่สมาชิกในชุมชนเกี่ยวกับแผนชุมชนถึงกระบวนการ เทคนิคการเป็นวิทยากร บทบาท หน้าที่ ความสำคัญในการจัดทำแผนชุมชน เพื่อค้นหา คัดเลือกบุคคลเป็นคณะทำงานระดับหมู่บ้านต่อชุมชน ร่วมกับทุกภาคส่วนโดยพิจารณาผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการทำงาน ต้องการทำงานเพื่อชุมชน ชุมชนให้การยอมรับให้เป็นคณะทำงาน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำตามธรรมชาติ หนึ่งจุดสอง ทีมงานผู้ส่งเสริมกระบวนการจัดทำแผน ทีมงานภาคีเครือข่ายในการจัดทำแผน เป็นภาคีการพัฒนาซึ่งมีทั้งภาคราชการ ภาคประชาสังคม สถาบันวิชาการ และองค์กรพัฒนาเอกชน สอง เตรียมความพร้อมข้อมูลและพื้นที่ สองจุดหนึ่ง ข้อมูลได้แก่ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านต่อชุมชน ข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านที่แสดงให้เห็นสภาพทั่วไปและปัญหาต่างๆ ของหมู่บ้าน ได้แก่ เจ็ดสิบสอง โครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สุขภาพและอนามัย ความรู้และการศึกษา ความเข้มแข็งของชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาพแรงงาน ยาเสพติด ข้อมูลศักยภาพชุมชน สองจุดสอง พื้นที่คือความพร้อมของพื้นที่มีด้านใดบ้าง เช่น ทุนทางสังคม ได้แก่ บุคคล ภูมิปัญญา ทุน ทางเศรษฐกิจ ได้แก่ ทรัพยากรในการประกอบอาชีพ ทุนของชุมชนที่เอื้อต่อการวางแผนชุมชน สาม ดำเนินการจัดทำแผนชุมชน สามจุดหนึ่ง การศึกษาชุมชนตนเอง สามจุดสอง สำรวจรวบรวมข้อมูลชุมชน สามจุดสาม วิเคราะห์ข้อมูลต่อสังเคราะห์ข้อมูล สามจุดสี่ จัดทำแผนชุมชน ผู้นำ ผู้ตามในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาตนเองชุมชนสังคม เมื่อจัดทำแผนชุมชนเป็นรูปเล่มเอกสารเรียบร้อยแล้ว ผู้นำชุมชนและประชาชนในชุมชนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนนำไปสู่การปฏิบัติ จึงจะมีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อชุมชน ซึ่งแนวทางในการขับเคลื่อนมีดังนี้ หนึ่ง คณะทำงานระดับหมู่บ้านต่อชุมชน และชาวบ้าน ซึ่งเป็นสมาชิกของชุมชนจัดประชุมปรึกษาหารือ ร่วมกันพิจารณาการนำโครงการต่อกิจกรรมไปดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนด สอง แบ่งบทบาทหน้าที่ของคณะทำงาน อาสาสมัคร สมาชิกชุมชน เป็นผู้รับผิดชอบแผนงาน โครงการต่อกิจกรรม เพื่อผลักดันให้มีการนำไปปฏิบัติจริงในชุมชน สาม ร่วมกันดำเนินกิจกรรมของโครงการให้บรรลุผลตามที่ตั้งไว้ในแผน สี่ ติดตามผลความก้าวหน้าปัญหา อุปสรรคของการดำเนินโครงการตามแผนงาน ห้า ประเมินผลการดำเนินการโครงการกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่เพียงใด แล้วเจอกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปครับ